ในขณะที่ผมกำลังดูไททันอย่างเมามัน All Star ก็ได้เพิ่มตัว waifu ของผมเข้ามาในเกมแล้ว เยี่ยมเลย เรียกได้ว่ามาแบบ double mikasa เลยทีเดียว ซ้ายทีขวาทีเฮียคิดดีไม่ได้เลย คุณดูซะก่อนความน้อนของเขานะฮะคือห้าดาวกับหกดาวนี่คือไอ้เหี้ยแม่งเหมือนเหมือนคนละตัวละครเลยนะขนาดในเรื่องแม่งยังเหมือนคนละตัวละครกันเลยนะครับในเกมกูก็ทำแบบนั้นนะครับเนี่ยดูกระทั่งทรงผมกระทั่งแววตาได้ห้าดาวกับหกดาวยังไม่เหมือนกันเลยนะเฮ้ยเยี่ยมปรบมือให้ All Star หนึ่งทีก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมนี่กับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม All Star Tower Defense นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวมิคาสะห้าดาวนะครับผมหกดาวเอาไว้คลิปหน้านะฮะเพราะว่าด้วยความ rik นะครับผมเราต้องห้าดาวหนึ่งคลิปหกดาวหนึ่งคลิปก็บอกแล้วว่าซ้ายทีขวาทีไงคลิปนี้ก็ซ้ายไงคลิปหน้าก็ขวาเออ ก็เป็นตัวที่เพิ่มมาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมแต่ว่าณวันที่คลิปนี้ลงมันก็ไม่สดไม่ร้อนแล้วนะครับกูว่าน่าจะมีกันทั้งเซิร์ฟแล้วแหละก่อนจะไปไล่สาระกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสรุปตัวมิคาสะห้าดาวก่อนนะครับว่าสตรง stat เป็นยังไงนะก็สำหรับมิคาสะห้าดาวนะครับผมจะเป็นตัวละครยิง ground นะครับผมไม่สามารถยิงแอร์ได้นะครับคือวางพื้นตีตัวพื้นเลยค่าวางของเขาจะอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบนะครับผมสามารถอัปเกรดได้ทั้งหมดห้าขั้นใช้เงินอัปเกรดรวมทั้งหมด สามหมื่นสองพันห้าร้อย แล้วก็อย่างที่บอกไปตัวนี้เป็น type ตี ground เนาะก็ดูจาก stat เบื้องต้นก็นะอย่าไปคิดเยอะนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวห้าดาวนะครับผมค่าวางค่าอัพอะไรเงี้ยมันก็จะถูกหน่อยเลเวลหนึ่งนะครับถ้าอัพเต็ม damage ของเขาจะอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับผมและตัวนี้เนี่ยเป็นตัวตีติดสถานะเลือดไหลด้วยนะครับผมคือมันก็จะมี damage เสริมเพิ่มเติมมาเนาะการติดเลือดตอนเวลหนึ่งอัพตันนะครับจะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย เลยนะครับผมเรียกได้ว่าค่อนข้างเยอะนะครับ range ตัวนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้านะครับ speed อยู่ที่ห้าและ ดี พี เอส นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ก็ตัว ดี พี เอส ตรงนี้เนี่ยมันจะยังไม่นับ damage ที่ได้จากการเลือดไหลนะถ้าใส่ buff เออร์วินกับ buff ระยะเข้าไป damage ตอนเลเวลหนึ่งอัพเต็มนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ เลยนะครับแล้วก็ damage จากการเลือดไหลอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นสองพันสองร้อย เย็ดเคที่ห้าดาวเวลหนึ่งนะเว้ยเฮ้ยเชี่ย damage แม่งขึ้นแสนกันแล้วนะครับผมแล้วก็ติดเลือดอีกแม่งคือรวมๆแล้วเกือบล้านน่ะ range นะครับจะอัพมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ speed เท่าเดิมนะครับห้าวินะครับผมแล้วก็ ดี พี เอส จะอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบ แดกน้ำเลยกู แต่ถ้าเราอัพตัวนี้จนเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับเมื่ออัพเต็มเนี่ย damage เขาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองจุดเจ็ด เลยนะครับแล้วก็ damage จากการเลือดไหลอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบจุดแปด range จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้านะครับ speed ห้านะครับ ดี พี เอส จะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบหกจุดห้าสี่ แต่ถ้าเรารวม buff เออร์วินกับ buff ระยะเข้าไป damage มิคาสะเมื่ออัพเต็มนะเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับจะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน พันสี่ร้อยสี่สิบแปดจุดหนึ่ง นะครับผมแล้วก็ damage จากการเลือดไหลอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสองจุดสี่ เย็ดแค่เหี้ยแม่งเลือดไหลเป็นล้านแล้วนะฮะและ range ก็จะบวกมาเหมือนเดิมเลยนะครับเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ speed เท่าเดิมนะครับ ดี พี เอส จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าจุดหกสอง ไอระยะที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยครับอันนี้ยังไม่ได้รวม off ระยะนะครับอันนี้แค่ buff ระยะเฉยๆนะถือว่าเป็น stat ที่โหดมากๆนะครับสำหรับตัว ห้า ดาวนะครับผมว่ามันเหมาะกับมือใหม่มากๆนะครับมันสามารถเอาไปเล่นได้หลายสถานการณ์มากเพราะมือใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่มี damage ต่อเนื่องที่มันโหดมากนะครับอย่างเบบี้สามมาดาระนารูโตะซาสึเกะอะไรพวกนั้นนะครับผมคือพวกนั้นน่ะมันจะต้องทำเอาไงแต่ว่า mikasa นะครับเราสามารถเปิดการันตีได้จากตู้นะครับถ้ามันมีในตู้วายนะนะครับผมถ้ามันเข้าตู้แล้วน้องๆคิดว่าน้องๆอยากได้ damage สักตัวหนึ่งเนี่ยผมว่าตัวนี้ก็พอจะเหมาะอยู่แล้วมันยังสามารถเอาไปลงอิน elemental ได้ด้วยนะครับผมคือตีเลือดไหลสบายเลยหลังจากที่เราดู stat กันมาแล้วนะฮะเรามาดูในเรื่องของการโมเดลลิ่งกันบ้างดีกว่านะครับก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับคือผมว่ามันสวยงามมากๆนะครับคือทรงผมหน้าตาอะไรเงี้ยผมชอบห้าดาวมากกว่าหกดาวนะเพราะว่าห้าดาวมันจะมีความแบบผมมันมาปิดตรงเนี้ยมันดูเป็นแบบ mikasa จริงๆเลยเว้ยคือหกดาวเนี่ยมันแบบ เอาไว้พูดกันคลิปหกดาวแล้วกันแล้วคือเขายังไม่ลืมกิมมิคสำคัญนะครับก็คือตัวผ้าพันคอนะครับผมตัวห้าดาวเนี่ยเขาก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับคือเรียกได้ว่าผ้าพันคอนี่อยู่ไหน mikasa อยู่นั่นนะก็วันนี้เราจะมารีวิวห้าดาวนะครับเพราะฉะนั้นหกดาวแล้วก็ปลดประจำการไปก่อนแน่ตอนนี้เราก็จะอยู่กับ mikasa ห้าดาวของเราแล้วแต่ว่า skill มันไม่น่าจะเวอร์อะไรนะครับเพราะว่า <laughs> mikasa มันคือคนนะเพื่อนชิบหายถ้า skill แบบปล่อยพลังอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะเป็นดราก้อนบอลเอาเพราะฉะนั้นก็อย่าคาดหวัง skill อะไรที่มันอลังการมากเลยนะป่ะเดี๋ยวเราไปลงอินกันเลยดีกว่าโอเคเรามากันแล้วนะครับผมซึ่งอย่างที่เราบอกไปนะครับค่าวาง mikasa จะอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบอ่าเป็นตัวตีกราวโอ้โห range เริ่มต้นใช้ได้เลยเนี่ยเออคือเดี๋ยวนี้เกมแม่งตัวอะไรมาใหม่ๆเนี่ยระยะมันก็จะประมาณนี้นะฮะต่างจากตัวสมัยก่อนที่แบบโอ้โหระยะแบบแค่นี้ซึ่งรูปแบบการโจมตีของเขานะครับจะเป็น Circle เอ โอ อี แบบนี้เลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าขนาดมาตรฐานนะครับไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะเออคือถ้ามึงวางแล้ว Circle เอ โอ อี มึงใหญ่เท่าบ้านเนี่ยก็จะเกินไปหน่อยนะครับผมมึงอย่าลืมนะฮะอันนี้ห้าดาวนะฮะห้าดาวนะหมาย skill ให้ดูหน่อยเย็ดแค่ชึบชับนี่โคตรเท่นะฮะแล้วคือมองก็จะติดสถานะเลือดไหลด้วยเนี่ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือ skill มัน damage มันนับตอนที่ดาบมันแกว่งโดนเลยเหรอวะเฮ้ยจริงเหรอคือมอนมันตายเพราะเลือดไหลหรือว่าโดนเพราะตีวะไอชิบหายเดี๋ยวขออีกทีดิผมผมไม่แน่ใจนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราดูเลือดมอนเลือดมอน ห้าพัน อ่ะโดนตีไปหนึ่งทีอ่ะเลือดไหลนิดๆหน่อยๆอ่ะเลือดเหลือ สองพัน ฮึบชับเนี่ยดูดิไอ้เหี้ยคือมอนมันตายจังหวะที่ดาบแม่งลงพอดีเลยขอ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 ดูอีกรอบที่เอ้ย mikasa แม่งเท่ว่ะเย็ดเคเนี่ยเขาพูดแบบชวาบเนี่ยเขาฟันไปหนึ่งทีเขาบอกยังไม่หนำใจเขาขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่งเฮ้ยเชี่ยแม่ง smooth ว่ะซึ่ง damage นะเริ่มแรกวางของเลเวลหนึ่งนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพัน เป๊ะเลยนะครับ speed อยู่ที่ห้านะครับ range อยู่ที่ สี่สิบห้า up จากศูนย์ไปหนึ่งนะครับใช้ตังค์ สองพันห้าสิบ นะครับบวก range มาสิบนะครับบวก damage มา สามพั พันสามร้อยห้าสิบ กดไปเลย และขั้นหนึ่งไปสองนะครับใช้ตังค์ ห้าพัน นะครับแล้วก็บวก range มา สิบ แล้วก็บวก damage อีก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย อ่าสองไปสามนะครับใช้เงิน หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับผมบวก range ยี่สิบนะครับแล้วก็บวก damage อีก หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็เปลี่ยน skill นั่นเองนะครับเป็น Hook Spin Blitz Attack ยัดเท่คือแบบหมุนตัวอะไรอย่างงี้ป่ะเออนะครับผมอ่ะเรากด up ไปดิคือ range ก็โอ้โหเออจริงๆบวกมาค่อนข้างเยอะเลยนะฮะคือตอนนี้นี่เรียกว่า range เขาแปดสิบห้าแล้วนะฮะเดี๋ยวเราขอดู skill ใหม่ของเขาหน่อยเฮ้ยรีบพุ่งจากเอ้ยเอาว่ะเฮ้ยคุณดูคุณดูอ้าวมอนตายอ้าวอ๋อนี่มอนตายเลยอ้าวไอ้เหี้ยอันนี้คือมอนมันตายก่อนอะเอายังไงวะเนี่ยเดี๋ยวมอนมันตายทันทีเลยอะเฮ้ยอะไรมันไม่เหมือนรอบเมื่อกี้อะเฮ้ย ชวับเนี่ยอ่ามอนมันตายก่อนฮะรอบนี้เมื่อกี้มอนมันตายตอนดาบลงอ่ะนี่มอนมันตายก่อนนะเดี๋ยวเราลองเพิ่มเลือดมอนดิอ่ะอ่ะแล้วก็ spawn มาเยอะๆเลยมาเยอะๆเลยลูกพ่อเดี๋ยว mikasa จัดการเองมันมันจริงๆมันเหมือนเดิมมากเลยนะเออแต่ว่าอ๋อมันมันมันจะเท่ระหว่างที่ดาบมันลงไงเออนะฮะคืออันแรกเดี๋ยวเราลองอันแรกดิอ๋อมันยังอัพได้อีกขั้นหนึ่งนะครับผมคือ mikasa จากสามไปสี่นะครับผมใช้เงินอัปเกรด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับบวก range มายี่สิบแล้วก็บวก damage มาอีก สามหมื่น อันนี้คือเต็มแล้วนะฮะและ range ก็ไกลขึ้นไปอีกนะฮะตอนนี้ range พี่แกอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าเลยนะฮะโอ้เชี่ยเดือดขั้นแรกมันจะแบบมันมันอ้าวเฮียขั้นสองแม่งตีออกก่อนเฉยเลยเฮ้ยเดี๋ยวเราเพิ่มเลือดมอนด้วยนะครับมันจะได้ไม่ตายก่อนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรา spawn มาเยอะๆเลยแล้วกันคือขั้นแรกนะครับเขาจะพุ่งไปแล้วก็ปาดทีเดียวนะแต่ว่าขั้นสองเนี่ยเห็นป่ะมันจะเป็นวงๆมาตั้งแต่ทางมันมาเลยเว้ยเห็นป่ะเออมันจะมีความต่างกันเล็กน้อยอยู่นะฮะซึ่งแน่นอนนะครับขั้นสองเท่กว่าอยู่แล้วนะครับยิ่งระยะมอนมันอยู่ไกลเท่าไหร่นะครับคือเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติมันก็จะพุ่งมาไกลเท่านั้นนะครับมันก็จะเท่นะครับมันจะเห็นเป็นเชือกเชือกสลิงสลิงมาเลยเห็นป่ะปุยโย โอ้โหระดับ waifu ผมแล้วเนี่ยต้องทำมาดีอยู่แล้วเกมนี้เออแค่ skill เริ่มต้นก็เท่แล้วนะฮะเออแต่ว่าพออัพเต็มเนี่ยมันก็จะเท่กว่าเดิมอีกนะผมอ่ะมาเขาชวาบนี่โอ้ยมีสไลด์ด้วยแม่งสไลด์พื้นว่ะเดี๋ยวดูดิอีกทีนึง ฮึบอ๋อมีสไลด์อ่ะเดี๋ยวถ้าสมมติผมขายตัวนี้แล้วก็เรา spawn มาเรื่อยๆดูดิขอแบบตัวนี้เพียวๆขอแบบเพียวๆเลย mikasa นี่กูหลบซุ่มโจมตีไปแล้ววัช อย่างเท่อุ้ยเท่จริงว่ะผมชอบมากเลยอะเออห้าดาวเท่ขนาดนี้นี่หกดาวจะขนาดไหนวะแต่เมื่อกี้นี่พอดาบลงปุ๊บตัวมันตายเลยไหมอ่ะเออนะขอลองดิฮัชวาบอ่ะหนึ่งดอกมอนบอกเจ็บแล้วจ้าอีกสักดอกหนึ่งชวาบอ่ะมอนตายก่อนนะเออผมว่าที่มันตายแบบจังหวะพอดิบพอดีหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันติดพิษตายก็ได้นะด้วยความที่ skill มันไม่มีอะไรมากนะครับคือก็อย่างที่ว่าไป mikasa มันยังเป็นคนอยู่นะฮะคือจะให้มันมาปล่อยพลังเป็นดราก้อนบอลนี่ก็คงไม่ใช่นะผมว่า skill แบบนี้เนี่ยก็เหมาะสมแล้วนะครับผมคือมันเป็นตัวละครที่ไม่ได้มีสเกลพลังเวอร์วังอะไรนะครับผมมันจะเน้นท่วงท่าลีลาเฉยๆอ่าลีลาดีก็นั่นแหละนะครับทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันแล้วกันนะครับก็น่าจะได้ทั้งความบันเทิงไปแล้วก็ความปัญญาอ่อนนะแล้วก็ สอดแทรกความรู้นิดนึงนะครับผมเรื่องสตรง stat อะไรเงี้ยนะครับเราก็พยายามจะรีวิวให้เพื่อนๆได้อะไรกลับไปบ้างนะครับไม่ใช่มาดูผมบ้าๆบอๆอย่างเดียวนะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับท้ายคลิปเราจะมี playlist Roblox นะครับผมเต็มไปหมดเลยนะครับก็ถ้าใครอยากดูผมเล่นเกมอื่นๆใน Roblox นะครับผมก็สามารถดูตรงท้ายคลิปได้เลยนะครับก็จะมาเป็น playlist เลยเลือกดูเลยนะคลิป mikasa หกดาวรอดูได้เลยนะครับเพราะกูจะอัดต่อจากตอนนี้แหละเออคือปกติในเรื่องเนี่ยเราไม่ค่อยเห็น mikasa ทำ moment น่ารักน่ารักอะไรนะครับแต่ในเกมนี้เราได้เห็นแล้วนะฮะไอ้เหี้ย mikasa แม่งนั่งแกว่งตีนไอ้สัตว์